สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดเอาไว้สำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ ตัดมาจากสวนที่สวนนะคะ ก็จะมีน้ำค้างลงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็จะมีความชื้นเนาะรับมาตัดมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาผึ่งลมเอาไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาแห้งสนิท เดี๋ยวเปิดพัดลมใส่ค่ะ ให้เขาแห้งสนิทแล้วเราก็ ห่อกระดาษส่งพัสดุไปนะคะ ส่งไปได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เราก็ส่งไปได้ เมื่อรับแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถนำไปปลูกต่อได้เลยค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าสนใจแบบแยกสีนะคะ เราจะมัดแยกสีให้แบบนี้นี่ อันนี้นะคะ กองละสีเห็นไหมเอ่ย นะคะ แยกสีเรามัดให้สีละ10กิ่ง ราคา20 บาท ถ้าสมมุติว่าคละสีเวลาตัดก็จะตัดรวมกันแบบนี้นะคะ สีละ3กิ่งรวมกันไปไม่แยกสีนะคะ ถ้าสมมุติว่าชุด20สีก็60กิ่งนะคะ ราคา190 บาทรวมค่าส่ง ถ้าแยกสีเนี่ยมัดละ10กิ่งราคา20 บาทค่าส่งต่างหากนะคะ นี่เห็นไหมที่เป็นกองๆแบบนี้ก็คือสีละมัดสีละมัดนะคะ สีละ10กิ่งนะคะ ราคา20 บาท กองนี้มีทั้งหมด30สีค่ะ30สีก็300กิ่งนะคะ ราคา600 บาท ค่าส่ง150 บาท รวมเป็น750 บาทค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราผึ่งลมเอาไว้ก่อนนะคะ พอเขาแห้งสนิทแล้วเนี่ยเราก็จะมัดแล้วก็แพ็คลงกล่อง แบบใบแหลมๆแบบนี้เรียกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะนะคะ ตอนนี้แพรเซี่ยงไฮ้ตัดได้อยู่30สีนะคะ90กิ่งราคาก็250 บาทรวมค่าส่ง แบบนี้ที่มีเกสรฟูๆแบบนี้นะคะ เรียกคุณนายแหวนเพชร ตอนนี้ตัดได้18สีค่ะ18สีเราค่าสีให้นะคะ60กิ่งราคา190 บาทรวมค่าส่ง คุณนายตื่นสายตอนนี้ตัดได้เป็น100สีเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าต้องการ100สีก็สั่งมาได้เลยนะคะ ค่าสี300กิ่งราคา750 บาทรวมค่าส่งเท่านั้นนะคะ พื้นที่น้อยบอกกันได้ค่ะ50สีก็ได้150กิ่งนะคะ ราคา390 บาท ต้องการแบบไหนบอกกันได้เลยค่ะ จัดให้ได้ทุกอย่างนะคะ จะรวมกันในชุดก็ได้ หรือว่าจะแยกชุดกันก็ได้นะคะ นี่ดอกไม้สวนเรานะคะ สวยๆแบบนี้ส่งจากอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ รถมารับของทุกวันนะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยเลย เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเลือกพื้นที่ที่มีแดดจัดๆเนี่ยเหมาะสำหรับดอกไม้ชนิดนี้มากๆเลยนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 ค่ะ หรือ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ